อ่ามื้อนี้แม่นมื้อออกพรรษาเด้อมื้อนี้แม่นออกพรรษามื้อนี้อืมมื้อออกพรรษาอยู่อเมริกานี่ก็ก็เอามื้อมันก็มื้อวันที่วันเสาร์นั่นแหละอืมอืมก็นี่ได้วัดเพิ่นก็ได้อืมแสงตะวันอืมเมืองฮาแลนด์และเม็กซิกันอืมวัดอยู่นี่เด้ออืม
จานตั้งไผ่ง่ายง่ายกัน
มื้อนี้แม่นมื้อออกพรรษาเด้อมื้อนี้ออกพรรษามื้อนี้อืมธาตุหลวงอืมเพิ่นเฮ็ดสมุดแล้วว่าธาตุหลวงนั่น
อันตัวเก่าเขามีแต่ห้อยแต่ตัวเดียวแม่นบ่ข้างเดียว
อืม
อันนี้เจ้าของมันได้เมื่อทางนี้เด็กน้อยอันนี้ผู้ใหญ่
อืม
อันนี้เขาอัปเดตใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เฮ็ดใหม่เมื่อห้อยบ่ได้เกิดไว้ไหนนะ
อืม เออค่ะแม่แม่อืม
เจ้าขึ้นไปทิ้งก็ได้เกิดมา
อืมบ่เอาไว้ลูกเอาไว้เทิงพระน้อยเพิ่นลงมาตักบาตรเด้ออีพ่อเอ้ย
ตักบาตรก็มีตู้ลงมาได้กินน้ำ
อืมอืมเพิ่นลงมาตักบาตรอืมอืมอันนั้นสาวสาวสาน่ะเรามาหินยา <laughs>
นี่เจ้าของวัดเจ้าภาพวัด
เออเจ้าของวัดเพิ่นนี่
เออ
อืม
อ่ะมื้อนี้เพิ่นออกพรรษาเด้อมื้อนี้เด้อ
พวกแก่ๆ เออ ออกพรรษาแล้วมื้อนี้อืมอืม
ออกพรรษาลาพระเจ้าเด้อมื้อนี้เด้อ เออเนี่ยได้จะว่ากันใหม่
ฮะ
ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว
อืม อืม
อ้าวโชคดีทุกคนเด้อเอาจะน้อยเพิ่นก็สิถ่ายให้ทางในให้เบิ่งดอก
เออเออเออ อืมพระเจ้าหลั่งลงมาโอ้เพิ่นเอาลูกสาวเพิ่นมานำเนาะมื้อนี้อืมอืม
ลานว่าน่ะ
เออโอ้โอ้หลานน้อยมาแล้วเด็กเด้อไฮเปอร์เฮ้ยไฮเปอร์เนี่ยเพียเออก็ย่ามันลูกเอ้ยเอ้ยเบิ่งขี้โมกเพิ่นเช็ดแหน่มีบ่อ่า <laughs> เออ เดชะน้อยกับลูกเพิ่นแน่เดเด็กเตอร์ก็ได้ เด็กเตอร์ อันนั้นไฮเปอร์นะเนาะเนาะอือ ใครเขาโลดเออ เออ
ใส่เด้อ
ฮะ
Put that on.
โอ้ยโอ้ยข่อยลืม คนนี้ ขันก็ตั้งไว้พอ เออก็จะตั้งให้ซื้อ อืม ไอ้เด็กเตอร์ เด็ก อืม เอาเอาภาษามา เอา เอาไว้ เด้ลูกลูกชะน้อยเด้ออันนี้ เออนี่แหละนี่เขา โอ้ เออเอออืม เอาพี่ลูกเอาพี่มาเอาพี่มา เด้เขาเอาไว้ให้ให้หมดแดกเด้อ ข่อยเฮ็ดไว้ให้หมดแดกอืม อืม เออมามาเออเออ อืม เนี่ยจับ อืมออกพรรษาหน่อยเนาะอืม อืม ลูกชายน้อยเลยนี่เลย สายเปอร์อืม อืมอาจารย์อยู่ อืม อืม เออเออเออ ให้เร็วเลย อืม ใหญ่เยอะ นี่เสียเออเออเออ ถามว่าบ่ได้ ผ่านเพิ่นสิสิบเหรียญเพิ่นน่ะบูชา อันนั้นไมา
ไปบ้าน
เออสบายดี
ไปถ่ายเอาเห็นอยู่บ่
ฮะ
ถ่ายเห็นอยู่บ่
เออเออเขียนนั่นแหละนี่
โอ้ย
อืม
ที่ว่าใหญ่แล้ว
อืม ฮะ เออ เออบ่ เพิ่นก็ให้ผูกแขน
คือผู้แขนบ่
เพิ่นผูกแขน
ผู้แขนบ่ โซ่ออกหาบ่
อืม เด้เบิ่ง เบิ่งเฮาก็เบิ่ง อันเด้เด้ให้เปิดเห็นบ่เห็นให้เปิดบ่อืม เด้แม่เจ้าเห็นบ่อืม
Hey, Harper.
อืม อืม ไปไปไป ไปไปไป ไปไปพอแล้ว อืม
เจ็ด เจ็ดโอ้ย
อืม อืม
นี่
Thank you.
อืม
คือไว้เด้อ วันศีลใหญ่
อืม เออ ให้มันย่างด้วยหน่อย เออ ไปถ่ายนะ อืม ลูกเขาหน่อยเด้อนี่เด้อเออ กำลังเรียนยางอืม อืม
ห่วงผม อย่างของปะสบายดีเฮ้ย แก้มต้นเลย แก้มต้นแก้มต้น รันยาบ่ฮะโอ้ได้สองแล้วบ่ฮะ ไอ้เบิ่งลูกอยู่สิเป็นพระบ่าวแหละ โอ้ย สิเป็นหน่อยคือแม่เนาะ
อืมเออเออคือ ไปนั่งแม่เจ้าไป
อะไรอะไรอะไร ก็ก็ ในการ
อืม คนกำลังหลั่งมาเลย
มันคืออัดตัวเองว่า จะพาว่า จะพาว่าเนาะ ไปไปแล้วบ่
โอ
ให้ใส่
ว่าเป็นจังไรทานศูนย์นรแสง
้ หาก็มาบ่
เขาว่าเจ้าใหญ่ลัดไปอยู่แคลิฟอร์เนียเด้
บ่
คนสวรรค์บ้านเฮาเป็นตั้งแล้วเนาะ
อืม
เอาไปเขากับ ไปเขาเขาไมโครเวฟให้แน่นี่เอาเฮ็ดให้แน่
นี่นี่ใส่ถ้วยใส่ถ้วยนี่
โดยโดย
เฮ็ด
เด้อเด้อ
ปลาไว้แต่ที่เอาผมให้หรอกแล้วอันนี้
อืม
อย่าไปลืมได้แหละคือเจ้าเฮ็ดได้แหละ
คน โอ้ยเนาะ เฮ็ดซะมันแล้วซะเถอะมันสิบ่แล้ว
เออ
อืม
อืม
เอานะแม่ไปสิเอาแก้วสิเอาเด้อจนหน่อยเบิร์ดสิได้ได้
มันเป็นบ่
แก้วอีหยังล่ะ
อืม
แก้วปลาแดกเครื่องนะแก้วปลาแดกเครื่อง
คือว่าทั้ง
หอยนี่นะสิ ลองสิ
ไป
ห้าร้อยห้าร้อย
ตกพรรษา บอกไปแล้ว
ใส่น้ำในเด้อห่วยผู้ได้ไปแกงเป็ดเลย ก็ยังว่าสิหาเงินเมื่อให้สร้างวาดเพิ่นปูทาง
จะหันกันไป
แกน
นี่แกงเกิ้งตักใส่เลย
เพิ่นปูทางเดี๋ยวนี้นั่น
ได้
โอ้ยแม่ตู้แพงเงิน
ผู้น้ำแดง
ข่อยอยากอายเขาเจ้าได้
ได้
น้อยอยากอายได้ว่าสิเฮ็ดของขายอะดอก
อาตมาเป็นตัว
ของฝากได้บ่ได้บ่นี่
ได้ข่าว ว่า ได้มาได้สะดวกสบายตั้งใจทำงาน โมทนา
เออ
เป็นไร
เออ
เป็นว่า
โอ้
งานไม่ยากเลยนะพอสิเย็นมากตัวไหนงามดอก
หัวเลยเนาะ
เอาไว้เอามาบูชาแล้วก็หลังจากนั้นมันก็สิเป็นผลต่อไปกับคนนั้นที่สิมาก็จะได้เอาลงไปปลูกไว้มัน
เบิ่งโลกเลยแล้ว
เออมันจบมันงามเอวัดเอว่าบ่ได้มาบ่ลงตัวบ่ท่านบ่ไม่ลงของที่วัดเฮาก็นี้ เออท่านบ่ได้บอกที่สิมาเพิ่นก็เลย
ไม่ใช่ลูกอืมอืม
เจ็บยา
อืม
เงาหายก็เจ็บปวด
เอี้ยพอขาวขาว
ได้ละเนาะ เด้อพ่อเอ้ย นี่หลานสาวเลย
แล้วก็อะไรอย่าทุกคนฟังนะโอ้โห
มันย่างเลยได้นี่
ทางขึ้นสวรรค์เด้อบ้านเมืองเลย ทางสวรรค์
อืม เบิ่งเด้อเบิ่งนะ
ไปน้ำใจ
โอเค
เฮ้ย
จังไดสบายดี
เอาก็มาบ่
เออ
อืม
บอก
เออพระเจ้าบูชาแล้วเขาใส่หวยไว้นี่
ต้นเลย
อืม
จะซื้อคนละบอล ธนาคารเป็นบ่มา
เขาจะมาแล้วก็เจ้าขึ้นเมื่อ อืม
มันเงินเป็นเงินมาเปลี่ยนมันบ่มีแต่มีแต่ใบใหญ่ๆ
อืม
มีแต่จดชื่อนี่เราปื้มกันนะมันปนกันอยู่ในเงิน
บ่หลายคนบ่หลายปานใดนี่อืม
ลูกหลานก็จะมาเคยมาอยู่ตลอด ตุกตุยหน่อยคือว่ามากราบเลย อ่ะที่มันที่คือมาใส่ที่
หลายคนแน่หลายคนอืม ผู้เฒ่าผู้แก่ ไปมาน่ะ จะไปเป็นไผบ่ฮู้เลยผู้เฒ่า อืม
แม่เอาบอสิตอนนี้ พี่ยังลูกใส่ แม่ใส่เลยเด้ใส่เงิน อันเด้เงินนี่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 
อืม
ใส่มาดาม พี่สิ
อืม บอกอยู่
นี่
นี่ก็มามาโอ้หลายอยู่ได้คนอยู่อืม ผู้เฒ่าผู้แก่อืม มาเด้อพี่น้องไผก็ได้
อาจารย์ว่าพร้อมแล้วก็รอถ้าหลายผู้หลายคนนะเนาะแต่ว่า
คือ สาคน
ผู้มาหลังๆก็อยากเฮ็ดนะ
ผู้กำลังหลังมา
เรื่องขั้วเนี่ยเออทางเท้า
เขียนเขียนสื่อกุฏิอุทิศ
นั่งเลยนั่งใส่ก็ได้อืม
เออใส่ในต้น แบบบัดนี้สมมติว่าคือไม่ออกมี บัตรเมื่อเพิ่มคำว่าคันถวายเพิ่นสิย้ายซ่องให้ดอกแล้วก็เตรียมเขียนชื่อครอบครัวของผู้นั้นผู้นั้นจำนวนเงินเท่านั้น
คนก็มาหลายอยู่เด้เนาะ หลายอยู่เออ
เออเป็นนี่
สมควรอยู่อืม
แต่ละต้น
อืมอืมอืม
ผู้ใดมีต้นของเดินทางไกล เขียนใบเดียวผู้ที่สิอุทิศให้ผู้ที่อุทิศให้พ่อให้แม่บอกเป็นต้นว่าคือพ่อคือแม่ญาติพี่น้องผู้ใดก็เขียนชื่อลงไปด้วย เออ ใส่ใบเดียวผู้ชายเนี่ยเนาะ ตีของใหญ่นี่ดูเท่านั้นไม่ออกใครนั่งอยู่ใกล้ตีของใหญ่เนี่ย เลือกเอา เนาะประชาสัมพันธ์อีกตัวหนึ่งเนาะเกี่ยวกับว่าผู้ที่มีต้นเนาะแล้วก็มีผ้าไตร เขียนชื่อว่าเนี่ยอุทิศให้แก่ดวงวิญญาณของแม่สมมาศรีประเสริฐ ต้นกระพึกหนึ่งต้นพร้อมด้วยผ้าไตร แล้วก็ ของประ
หลานน้อย
เออของประตูต้องมีสีมงคล
หลานน้อยเลย
อ่าผ้าไตร
เออ
ของที่ให้แก่ดวงวิญญาณของแม่
หลานน้อยไผ
ตู้
เออ
สี
เออ
และของ
เออหัวเลย
ครอบครัวแม่หนูนวล วงพระจันทร์พร้อมด้วยลูกหลานและเป็นต้นกระพึกอ่ามีผ้าไตรแน่แล้วก็ต้นกระพึกหนึ่งกระพึกให้แก่ดวงวิญญาณของ พ่ออ่อนศรีศิลา บาดีระบาดมือตาบ่เห็นผีผีตาบ่เห็นของอีกขนาด โลกอันนี้มาพันเทวเป็นคนสร้างกันบ่จือกันก็ได้
เออบ่จือแล้ว ฮับปาก
เอาตู้เอ้ยเอาหาบ่นางบ่เศร้าซะเด้อบาดนี้เด้อเอาให้เพิ่น
จัก เออจักไผเป็นไผบ่บ่จักเลย
ให้เพิ่นตู้เพิ่นเศร้าไหว้พระรับศีล
ข้อยก็บ่จักเลยจักว่าไผเป็นไผ
เออจ้ะ เราเถื่อเขาบอกไปมาขาดเป็นตอนให้ตอนกันก็เลยขาดยากสาว
อะไรเวลาละเด้อกันหน่อย ขอให้ทุกคนกราบลงไหว้พระเดลมาสัมพุทธัสสะ นะโมตั สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ยืนกันกันเด้อ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังยะสามิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสา
หมุนเฮาอยู่คนงาน
อาวุเนโยปา
ไปทานอยู่คือเก่า
เอาจับมัน
คอยก็จะเข่ากันนี้แหละ เอาไปที่ข่อยได้ก็จะเข่า
เออเออใช่เข้าอยู่ สิถ่ายเบิ้ลเลยมันมันเห็นเบิ้ลเลย เห็นเบิ้ล
Social distancing เด้อ You too close man.
อืมตักบาตรเด้อ สองข้างก็จะตักบาตร คนหลาย คนหลาย อืม
เป็นยัง